ถ้าใครมีกระดาษ เอ สี่ ถ้าถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ ก็ พับกระดาษ เอ สี่ ลงมา ถ้ามีใครเป็นมีกระดาษ A เป็น เอ สี่ นะคะ พับ เอ สี่ ลงมาแบบนี้ อ่า แล้วก็ให้เป็นรูป ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วก็ตัดที่เหลือทิ้งค่ะ ตัดที่เหลือทิ้งก็จะได้ สี่เหลี่ยมนะคะ ตัดที่เหลือทิ้งก็จะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย พอเราได้สี่เหลี่ยมมาแล้ว เราก็พับขึ้นไปค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พับจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ จากนั้น พับ สามเหลี่ยมที่ขีดนี้ลงมา พับง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครตามไม่ทันให้หยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็พอตามทันให้กดเล่นใหม่นะคะ พับลงมาเลย ทั้งสองด้านเลยนะคะ ฝั่งนี้พับมาฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็พับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นคลี่ค่ะ ตรงกลางออกแบบนี้ ให้เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกครั้งหนึ่ง พอได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว เราจะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะเปิดได้ อีกฝั่งหนึ่งมันเปิดไม่ได้ ให้เราพับฝั่งที่ เปิดได้ลงมาแบบนี้ ลงมาเป็นแบบนี้ค่ะ พับลงมาเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงาน DIY บ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ช่วงนี้ขายเสื้อผ้าก็เลย หาเวลามาทำ แต่เดี๋ยวจะทำลงเรื่อยๆนะคะ นี่พับไปเลย พอได้แบบนี้ทั้งสองด้านแล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้ทั้งสอง ไม่สวยนะ ไม่เป็นไรนะ โอเค พอเราได้แบบนี้ทั้งสองด้านแล้วใช่ไหมคะ ก็คลี่ออก คลี่ออกมา แบบนี้นะ จากนั้นเปิด เปิดอันนี้ขึ้นมา พับตามรอยเนี่ยค่ะ ลงไป พับลงไปเลย พับตามรอยนะคะ พับลงไปเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย อ่า กระดาษ <laughs> กระดาษฝนกรอบมากเลย กระดาษขาดง่ายเนาะ จริงๆพับกับกระดาษห่อของขวัญนะคะ สวยมาก แต่เมื่อกี้กระดาษอันนี้มันอยู่ใกล้มือนะ ก็เลยเก็บ จับมาพับเลยค่ะ อ่า อ่า ถ้าเดี๋ยวอันนี้ถ้าไม่สวยอาจจะต้องทำกับกระดาษห่อของขวัญอีกรอบหนึ่งนะ อ่า สวยอยู่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามุมนี้เข้ามาค่ะ เอามุมนี้เข้ามาเลย ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งและสองด้าน สองด้านเลยนะคะ นี่พับลงมาเลย จากนั้นเอาสองฝั่งนี้มา พับชนกันแบบนี้นะคะ พับชนกันเลย เอาฝั่งนี้ขึ้นไปเลย พับขึ้นไปแบบนี้นะ นี่จะเป็นส่วนของปีกและหัว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ หางและหัวนะ จากนั้นเราก็เอาส่วนของปีกดึง ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมา อืม นี่คือปีก อันนี้หางและหัวค่ะ อันนี้หัวของเขานะ พับลงมาเลยค่ะ พับให้เป็นกอไก่นะ อ่า นี่ ได้แล้วนก นกปีก อ่า นี่ ได้แล้ว โอเค ต้องทำแบบนี้นะ ให้เขาตั้งได้เนาะ ติ๊บ อือฮึฮึ ได้แล้ว นกได้แล้วค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ